สวัสดีครับอยู่ก็มิตซู SuperPro นะครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
วันนี้นะครับเรามาส่งน้องเล็กนะครับตัวนี้นะครับน้องเล็กสุดฮอตของเราอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น
ตัว Mirage ค่ะ
Mirage
Active CVT นะคะ สีเทาไทเทเนียมเลย ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 509,000 บาทค่ะ
509,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยตัวนี้
ใช่แล้วก็มาพร้อมกับ Promotion พิเศษเนาะ
ใช่นะครับจัดเต็มอีกแล้วนะครับโดยคันนี้ลูกค้านะครับมีลูกค้าเป็นครูโรงเรียนเอกชนนะครับ
อืม
ก็รับไปเลยนะครับกับโปรฟรีดาวน์นะครับพร้อมแต่งให้ทั้งคันนะครับมาแบบนี้เลย
อ่า ใช่ตัวนี้ก็คือผ่อนอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับประมาณ
อืม
7,000 ต้นๆนะครับตัวนี้ เพราะเราช่วยให้ลูกค้าผ่านที่เรท 15% ให้เลยนะครับ
อืม
นี่นะครับไม่ยากด้วยนะครับโดยคันนี้นะครับการแต่งนะครับก็จะเป็นแต่งแบบเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนไฟเพราะลูกค้าไม่อยากได้ไฟ <laughs> ไม่อยากได้ไฟโปรเจคเตอร์วงแหวนนะครับนี่ก็เอาไฟเดิมๆนะครับโดยตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับที่แต่งมาให้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็จะเป็นของไรเดอร์ตัวเดิม
เป็นไรเดอร์ V2 V2 ก็คือข้างหน้าจะมี daylight เป็นตัดสีแดงเหมือนเดิมแต่ด้านหลังจะเปลี่ยนเป็น
อืม ท่อแฝด
4 ท่อ
อ่า
เป็นอย่างละ2ข้างอย่างละ2ข้างเลยนะครับ
เขาเรียกท่อแฝดค่ะ
พร้อมไฟเบรกตรงกลางด้วยเนาะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างนะครับตอนนี้ก็ตัดแดงให้ทั้งคัน
อืม
ให้เลยนะครับนี่
อืมค่ะ
ซึ่ง
รวมถึงตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็ก15ของเรานะคะลูกค้าก็เลือกเนาะเป็นลายแบบออกแนวมีสีเงาเงานะคะ
ตัว ใช่
มีสีดำแล้วก็มีตัดแดงด้วยนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็มีครอบดิสสีแดงน็อตล้อสีแดงที่ลูกค้าก็แต่งให้ครบเลยนะครับก็จะเข้ากับตัวสเกิร์ตทั้งคันมาให้แบบนี้เลยนะครับซึ่งเราได้มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับมิราจ
ก็คือรองรับกับตัวแม็ก15เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวติดซุ้ม
ไม่ต้องกลัว ใช่ไม่ต้องกลัวจำว่าจะติดซุ้มหรือขับไปมีคนนั่งหลังก็จะติดซุ้มนะครับถ้าบรรทุกไม่หนักเกินไปใช้งานสบายๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับสปอยเลอร์หลังรุ่นนี้นะครับก็ติดมากับรถอยู่แล้วเนาะนอกนี้ของอื่นๆที่ติดมาที่เราแถมให้ก็จะมี
ตัวฟิล์มกันสาดนะคะ แล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลังนะคะ
นะครับมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับแต่ลูกค้า ขอเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือ ติดเซ็นเซอร์หลังเข้าไปด้วยนะครับ
ก็คือแบบเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นเนาะอาจจะแบบเป็นมือใหม่หน่อยนะคะ ก็
ใช่
ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะก็ติดทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์เลย
ใช่ เพราะคันนี้ลูกค้ามือใหม่จริงๆนะครับเพิ่งทำใบขับขี่เลย <laughs> เข้ามาก็เนาะก็ต้องมีครบหมดเลยนะครับ ทั้งเสียงทั้งภาพเพิ่มความปลอดภัยนะครับนี่
ใช่ค่ะ รวมไปถึงภายในนะคะ ก็ยังเพิ่มความหรูหราสะดวกสบายด้วยนะคะใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายก็ต้องเปลี่ยนเบาะผ้าไปเป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ
นะครับ ใช่นะครับ ก็เปลี่ยนเบาะหนังซึ่งลูกค้าอันนี้ก็สียอดฮิตของเราอีกแล้วนะครับ กับสีดำตะเข็บสีแดงนะครับเบาะดำแดงนี่เอง
ใช่ ก็จะเป็นสีที่ยอดฮิตแต่จริง จริงๆสีอื่นก็สวยนะ ทั้งสีน้ำตาลช็อกโกแลตสีน้ำตาลอมส้มเนี่ยสวยทุกสีเลยสอบถามมาได้ใช่
ใช่ เรามีกว่า 8สีกันเลยนะครับให้เลือกกันเลยนะครับ
มีแบบให้ดูทุกสีเลยค่ะ
นะครับ นอกนั้นออปชันที่มากับรถก็มาครบอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจอที่มี Apple CarPlay Android Auto นะครับ
อืม
ก็มีครบหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้บอกเลยนะ รุ่นนี้ตอนนี้ยอดฮิตเพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะกับน้ำมันที่พุ่งพรวดแบบ2 ลิตรร้อยแบบนี้
ตั้ง ใช่นะครับ จากความทะเลาะกันของ2ประเทศ
นะคะ
<laughs> พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว
ใช่ก็ตัวนี้ค่ะ
นะครับ
ก็รองรับทั้งน้ำมันเนาะ 91 95 E20 นั่นเองนะคะสามารถเลือกใช้ได้เลย
โอ้โหประหยัดสุดเลยนะครับบอกเลยโปรก็ดีนะครับ ฟรีดาวน์ด้วยประหยัดน้ำมันอีกนะครับคุ้มสุดแล้ว
ใช่ค่าใช้จ่ายในการเข้ารักษาแบบเข้าสู่บริการอะไรก็ประหยัดมากๆเลยค่ะกับตัวนี้
ใช่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้ามารับรถที่โชว์รูม แต่เดี๋ยวเราต้องขับไปส่งลูกค้าต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
มือใหม่นิดนึงเนาะค่ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวเราเจอลูกค้ากันเลยนะครับ เราเตรียม
ตุ๊กตามาเซอร์ไพรส์ลูกค้า
ครับเราเจอกันเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพบลูกค้าด้วยกันค่ะ